คนต่อไปเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นขวัญใจผมคนหนึ่งเลย
อ่ะ
ไหนใครมารอพี่ฮงบ้างไหมฮะพี่ฮ
โอ้
ง เออ
นี่ไง
อยู่นู้นอยู่หลายที่เลยทีเดียว
BangkokBoy นั่นเองนะคะ
เอ
แล้วเดี๋ยวเราต่อกันด้วย
อ
Proxy อันนี้สัญญาเลย เดี๋ยวรอเจอกันได้นะคะ
ครับผมยังไม่หมดนะฮะ ยังมีคุณไม้ภัทรเดชด้วย
นี่และนอกจากนั้นวันนี้ปิดท้ายนะคะกันด้วยติวเตอร์แล้วก็ยิมค่ะ
เออ นี่ เอ๊ะทำไมฝั่งนี้เหมือนแบบกรี๊ดหลายคนเหมือนกันนะ
เราหลายใจเหมือนกันนะ
เออ
แต่ไม่เป็นไรศิลปินที่เราชอบเนาะเออมาเชียร์กันได้นะคะวันนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอยู่กันยาวๆเลยเนาะในช่วงบ่ายนี้นะคะ
ใช่ ใช่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดตอนนี้พร้อมกันแล้วนะครับ เราก็จะไปสนุกกันเลยนะครับกับ BangKokBoy
วู้
예, 안녕. เอ้ยสวัสดีครับ ใครรู้จักพี่ฮงไหม เอ้ย 안녕하세요. 대한민국 만세. 예. Hasta luego, hola convo, we speak español in the 네 친구는 shame, 뺏겨내 fame, 나 걔네 뺏겨놓고 그냥 술래. Get it, get it, I remember how to la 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 party in the limo 방에 하면 pow pow. 너네 무리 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 원래 끼리끼리 놀아 우리끼리 놀지 you get it. E P O E P O yeah yeah 그롱 탭만 하나 꺼냈어. Sipping on sipping on more way way to hold on oh it's full. Sipping on me 건배 When it parties a lot of cash and dance. 어차피 너네 못 껴 better be on the beat me and bring me things complete. เอ้ยสวัสดีครับ ผมชื่อพี่ฮง เอ เค เอ BangKokBoy เป็นคนเกาหลีครับ เอ้ยเอ้ยโชมือเอ้ย Baby on my way, are you ready? Yeah. Can't marry or your friend or not? Baby on my way, are you ready? Yeah. Let me go to straight, wanna fuck or not? Baby on my way, are you ready? Yeah. Show me. Hey, hey, hey. Lamborghini Pip, Iceberg and parking lot. Alice on the wing, 매장 앞에 parking lot. On the boy whip, ain't gonna be a line. Tell me what you wish, 눈치 보지 말고 봐. Yeah, yeah. Burns to it, Hermes, Birkin, Goyard, go it. Brahme, look it, fake person, notice, brand new. I just wanna wreck and you know that. I can make you rich and your friends do, yeah. พงมันไม่มีตังค์ it's a waste time, yeah. I see on my wrist, it's a white fit, yeah. ขอบคุณครับ
เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ BangKokBoy ด้วยนะคะ
กรี๊ดก รี๊ด
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ฮ
สวัสดีครับเชิญ
สวัสดีครับ
งค่ะ
ตรงกลางเลยฮะ
พี่ฮงมาด้านหน้าเลย
อ่า
อ่าอ่ะก่อนอื่นแนะนำตัวทักทายแฟนคลับกันหน่อยจ้า
อ๋อแนะนำตัวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จากพี่ฮงจ้ะ
네 인사 부탁드립니다.
อ๋ออ๋อ네 안녕하세요. 저희 이름 아ภาษาไทยใช่ไหมครับ
ภาษาไทยค่ะพี่ฮง
เอ่อผมชื่อพี่ฮงเอฮงมินหนุ่มสุภาพบุรุษโสดครับ สวัสดีครับ
เอ๊ะคำว่าโสดนี่คือ โสดมานานหรือยังนะฮะ
โสดมาสามปีครับพี่
โอ้
โอ้โห
ย โอ้โห
สาวๆตาวาวเลยนะกลุ่มนั้นอะแหมจ้องใหญ่เล
<laughs> แต่เมื่อกี้ถามว่าพูดภาษาไทยหรือเกาหลีใช่ไหม
ย
ใช่ครับ
จะพูดเกาหลีก็ได้แต่ว่าต้องแปลเองนะ เพราะมันไม่มีล่ามมาวันนี้
เออได้ไหม
งั้นพูดภาษาไทยดีกว่า
จะสองซ้ำสามซ้อนทำไมใช่ไหม
<laughs> เออ
พี่ฮงวันนี้มาร่วมงานกับ Praew Charity ค่ะ เป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับ
ก็อันนี้คือแบบรู้สึกธรรมชาติชีวิตของดารา
อ่า
เอ
อ่าโอเค
แล้วแล้วก
อ
็
ออกอีเวนต์
อ่ะ
อ๋อหยอกๆครับเออดีใจ
เออ
<laughs>
ดีใจครับ ดีใจที่เข้ามารวมงานเอ่อ Praew Charity Show สองพันยี่สิบสอง
อืม
นะครับ
อ่า
อ่าคือจะบอกว่าความจริงเนี่ยผมรู้จักกับฮงเนี่ยมาหลายปีแล้ว
โอเค
ใช่
เออ คือจะเป็นคนแบบนี้แหละ เป็นคนแบบกวนๆอะไรอย่างนี้แล้วก็
เออ
สร้างหัวเราะสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนได้เสมอเลยนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ
แต่ทีเนี้ยอยากรู้ว่าชื่อของ BangKokBoy เนี่ยมันมาได้ยังไง
เพราะว่าอยู่กรุงเทพครับ
จบไหมปุ่นจบไหม
โอเค รู้เรื่องครับ
มันก็แค่นั้นแหละปุ่น
ครับ
จบเลย
แค่แค่นี้ครับ
<laughs> เขาอยู่กรุงเทพเขาชื่อ
<laughs>
Bangkok Boy
อ่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปอยู่ประเทศอื่นก็คือไปเป็นชื่อเมืองนั้นประเทศนั้น
เป็นเรื่องปกติ
สิงคโปร์ boy
อะไรอย่าง นี้
อ่า
Japan boy อะไรอย่างงี้
อ๋อโอเค ได้ได้
โอเคนะคะ อย่างที่ปุ่นบอกไปว่าพี่ฮงเนี่ยสร้างเสียงหัวเราะให้พวกเราตลอด แต่ว่าอยากรู้ว่าตอนนี้พี่ฮงมีผลงานอะไร ให้เราติดตามไปดูแบบไปหัวเราะกันได้บ้าง
<laughs> อืม ครับ
เอ่อทุกคนคนที่รู้จักพี่ฮงสับสนว่าผมเป็นคนตลกนะครับแต่
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่นะครับ
เอาเหรอ
ผมเป็นแรปเปอร์ครับทุกคน
อ๋อ
ครับ
เป็นแรปเปอร์
แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด เดือนนี้
ค่ะ
กันยาใช่ไหมครับ
กันยาแล้วค่ะ
ครับ
กันยา
กันยา สิบเจ็ด นี้อัลบั้มใหม่ออกครับ
สิบเจ็ดกันยายนนี้เหรอฮะเอ่อชื่ออัลบั้มว่าอะไรครับ
อ๋อ
เอ่อเอ่อจำไม่ได้ครับ แต่แต่สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด
พี่ฮงยังไม่ได้ตั้งชื่อหรือเปล่า
ยังไม่ตั้งชื่อ
ยังไม่ตั้งชื่อใช่ไหมเห็นไหมแต่ว่าจริงๆ คือพี่ฮงเป็นแรปเปอร์แล้วก็มีซิงเกิลออกมาให้ได้ติดตามตลอดเลยเนาะอย่างวันนี้สองเพลงที่ร้องให้ฟังเป็นเพลงอะไรบ้างคะ
อืม
เพลง Members Only กับเพลงยาเอ่อแล้วก็เพลงที่สองอ่ะเป็นเอ่อเพลงใหม่
ค่ะ อ่า
ที่จะปล่อยวันที่ สิบเจ็ดนี้ครับ
อยู่ในอัลบั้มใหม่ด้วยอ๋
ใช่ครับใช่
อ่า
อโอเค
แล้วหลังๆเนี่ยเห็นหันตัวผันตัวไปรับงานแสดงด้วย ใช่ไหมฮะ มีงานแสดงอะไรให้เราติดตามบ้างฮะ
ใช่ครับ
อ่า
การแสดงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ซีรีส์ชื่อว่ากวนกวนธนีตวนตวนรัธนี
ฮะ
เอ่อเดี๋ยวทุกคนหาเองนะพิมพ์
<laughs>
หาเองหาเองหน่อยสัทูสัทู
สรุปเราไม่ได้คำตอบนะครับว่าชื่อว่าอะไรนะฮะ
แต่แฟนคลับน่าจะรู้เนาะรู้ไหม
แฟนคลับรู้ใช่ไหมฮะอ่าโอ
รู้อยู่แล้ว
ไว
เค
อ้าว
รัลไวรัล
น่ารักมากเอาไปติดตามกันได้
อืม
คราวนี้ค่ะพี่ฮงวันนี้งานแพรว Charity ของเราเนี่ยมาในคอนเซปต์ All for Love อยากจะให้พี่ฮงลองบอกรักในสไตล์ของตัวเองหน่อยได้ไหม
เออ
เอ่อ แบบแนวผมใช่ไหมครับ
ใช
ใช่
่
ติด สิบเก้า บวกไหมครับ หรือว่า
<laughs> ขอไม่บวกเลยไม่บวกได้
ปกติเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหมอ่ะ
โอเค
สิบเก้าบวกเลยนะ ไม่ใช่สิบแปด
ครับ
ไม่ใช่สิบแปดด้วย
บวกนะ มันสิบเก้าบวกแล้วนะเออ
โอเคงั้นสไตล์ไอดอลเกาหลีดีกว่า
สไตล์ไอดอลเกาหลีค่ะ
อ่า
ล้างหน้าจุ๊บจุ๊บล้างหน้าสู้สู้
เอาเสียงปรบมือให้พี่ฮงหน่อย
<laughs> อ่ะ
น่ารักมาก โอเค ไหนๆวันนี้แฟนคลับพี่ฮงมาแล้วนะเปิดโอกาสให้แฟนคลับได้ทำบุญ
ครับ
ร่วมกับพี่ฮงดีไหมคะวันนี้
เออ
ดีไหมดีไหมอ่า เดี๋ยวจะให้แฟนคลับร่วมบริจาคกับงานของเราในวันนี้ แล้วก็มีสิทธิ์บอกรักพี่ฮงได้
ครับ ให้หนึ่งคนแล้วกันเนาะ
หนึ่งคำ เอาหนึ่งคนละกัน
ให้หนึ่งคนชื่อว่าน่าจะเป็นทางด้านหลังใช่ไหมฮะ
อ่ะใครอยากบอกรักพี่ฮงยกมือหน่อยเร็ว
ยกมือเลย ยกมือไหน อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวทีมงาน
หนูไม่ต้อง
ชูมือ
เดินไป
ชูมือชูมือ ไม่ต้องก้มลูกไม่ต้องก้ม <laughs> ชูมือหรือว่าเราบอกรักกันเป็นกลุ่มก็ได้นะ รวมกันเป็นกลุ่มก็ได้นะ
เอออ่ะอ่ะกลุ่มนั้นข้างหลัง
อ่ะสักกลุ่มนี้ อ่ะโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวเชิญกล่องบริจาคของเรานะคะ ไปด้านหลังกลุ่มนู้นเลยค่ะ ตรงนู้นข้างหลังนู้นเลย
ข้างหลังกล้องเลยฮะ หรือหรือเราจะมีตัวแทนออกมาหนึ่งคนไหมเพราะเราต้องบอกรักพี่ฮงผ่านไมโครโฟนด้วยไง
ใช่แต่ขอตัวแทนหนึ่งคน
เออ
ฝากทีมงานเอาไมโครโฟนไปด้วยได้ไหมคะ มีไมโครโฟนให้ไหมไม่มีเหรอ มีไม่ถึงต้องเอาต้องเอาอันนี้เนาะ
งั้นออกมาหนึ่งคนได้ไหมฮะ ออกมาหนึ่งคนส่งตัวแทนมาหนึ่งคนเร็ว
ขอหนึ่งคนหนึ่งคน
เร็วเร็ว
ใช่ ถือว่าเป็นตัวแทนกลุ่มแฟนคลับของพี่ฮงนะคะ
อ่า
วันนี้กำลังรวบรวมเงินอยู่
ไหนพี่ พี่ฮงลองเรียกแฟนคลับออกมาหน่อยได้ไหมฮะ
เออ
แฟนคลับ
<laughs>
ลองเสียงกรี๊ด
อ่า
yeah
น่ารักมาก
หรือ
อ่าตัวแทนมาเลยฮะหนึ่งคน
หนึ่งคนนะคะ น่ารักจังเลย พี่ฮงแฟนคลับน่ารักขนาดนี้มีอะไรอยากจะบอกพวกเขาหน่อยไหมคะ
อืม
ห้าม unfollow นะ
ห้ามอะไรนะ
ห้ามเลยนะ
เอ่อห้าม unfollow
ห้าม
ติดตามเสมอ
ห้าม unfollow
อ๋อห้าม
อ่า
ใช่
ห้าม unfollow
unfollow
ห้ามมีแฟนด้วยนะครับ
ติดตามเสมอ
ห้ามมีแฟนนะ
ห้ามมีแฟนด้วยอันนี้บอกแฟนคลับหรือบอกตัวเองฮะ
เออไม่ใช่ตัวเองครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะอ่ะให้บอกรักพี่ฮงหน่อยค่ะเป็นตัวแทนเนาะ
<laughs> ขอบคุณครับ ไหนบอกรักพี่ฮงหน่อย เออ ให้พี่ฮงชื่นใจหน่อยเร็วๆ เออ เอาเลย
พี่พี่ฮงหนูและก็แฟนๆคลับตรงนั้นน่ะรักพี่ฮงมากๆนะคะ ขอให้พี่ฮงมีความสุขในทุกๆวัน พวกหนูจะ support พี่ฮงเองค่ะ
อ๋อปรบมือให้หน่อยครับผม น่ารักมาก ๆ เลย
ขอบคุณมากครับ
นะคะ
โอ้ พี่ทิจาพี่ทิจาฮะ
ขอบคุณมากครับ
พี่ฮงแฟนคลับน่ารักมาก
เป็นยังไงบอกแล้วว่าลีลาไม่ธรรมดา
เออ
โดยเฉพาะเวลาที่เขาไลฟ์ใน Facebook ใน Instagram นะฮะ
ค่ะ
ขอให้เข้าไปดูบอกเลยว่าขำแล้วก็ตลกจริง ๆ เออ
เอาอย่างนี้ ถ้างั้นจะติดตามพี่ฮงได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ช่อง ไอ จี TikTok YouTube
อ่ะ
YouTube อ่า
ครับ ประมาณนี้ครับ
search ว่า
สว่า BangKokBoy จุด ดี เซเว่น ครับ
อ่าโอเคนะคะ ก็เข้าไปติดตามได้ทุกช่องทางนี้เลยนะคะ รับรองว่าเดี๋ยวกลุ่มแฟนคลับตรงนี้ต้องมากขึ้นแน่ๆ เพราะว่าใครดูใครก็หลงรักเนาะนะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่ฮงมาก
ใช่ครับผม
ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงให้กับอิวฮงมินครับ
ขอบคุณแฟนคลับบอย
เย
เย
ผม
้
ขอบคุณครับ ข้อบคุณครับ